แล้วตรงนี้มาครับเป็นทางด้าน LT ครับซีวิลครับไปน็อกทางด้าน XB ได้
LIT ก็ได้มา1น็อกเหมือนกันครับ คือที่จริงอ่ะพอตอนนี้นะแล้วเนี่ยซับออกเกมมาเลยครับ LIT ได้มาอีก1 kill อันดับ4ถึงอันดับ10เนี่ยมันได้เงินประมาณ120,000ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหมันมีสิทธิ์เปลี่ยนมือได้ตลอดอ่ะขอให้ติด
ครับ
top 10อ่ะ
ตรงนี้มา PN Crew ครับไปน็อก XB ได้ครับแล้วก็ซ้ำออกเกมไปครับเป็นลีเจนด์ครับเป็นน็อกทางด้านโดมินิกนั่นเอง
แล้วตรงนี้เนี่ยกลางวงเนี่ยไปจับจองพื้นที่กันเกือบหมดเฟสแคร์เนี่ยก็ไปรอแล้วนะ
โอ้โห เรียบร้อยครับ
The Infinity เนี่ยกำลัง move มาเรื่อยๆอยู่ครับอย่าไปเจอกับ BTR ก็พอนะ
เนี่ยเข้าวงมาอยู่นะเป็นกอตตันนี่นะเข้ามาก่อนคนแรกครับ
ฮะ คือเมื่อวานเนี่ยเขาไม่ได้เข้าไลน์นี้เขาเข้าไลน์ทาง shelter ทางแมนชั่นนะฮะ
โอ้โหแล้ววงหนีอินฟินอีกแล้ว
วงบีบเข้าไปด้านบนนะเดี๋ยวต้องดูว่าจะ
โอ้
move ไปยังไงครับแต่
มันอะไรกัน
LIT ครับต้องดูว่าจะ move ไปตรงตอนนี้เซิร์ฟเวอร์นี่ยังไม่มีใครไปจับจองนะ
โอ้โหอินฟินครับเหนื่อยครับสภาพนี้ครับ แต่ก็ต้องเล่นเท่าที่เล่นได้ครับ
แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะว่า ผมคิดว่าประสบการณ์ของเขาเนี่ยอาจจะทำให้แบบว่าไต่ขอบวงแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ
แต่ต้องบอกว่ามันไม่เจอเกมที่เล่นง่ายๆเลยตรงนี้สเปรย์กดมาครับเมโมจากเซเว่นซีไอจีโดนรับตรงสะพานตรงนี้ยังไงครับคิมถอยทันหรือเปล่าเจ็บไปครึ่งหลอดและเข้ามาแบบนี้เลยครับไอจีกลัวไหมแต่ว่ามีโอ้โหแล้ว เร็กครับยิงค้ำไว้ให้ครับ
โอ้แล้วเรียบร้อยครับออกเกมออกเป็นทีมแรกครับสำหรับเซเว่นซีเพราะเขาเหลือแค่2คนเท่านั้นนะ
โอ้โห ออกดูโอ้โหไม่ไหวครับไอจีนี่รู้นะเข้ามาชาร์จแล้วตรงนี้ยังไงครับสมอลบอย เอ้ย
โอ้รถเมื่อกี้ฮะกระโดดลงรถมานี่รถเกือบตกน้ำที
ถอยได้ไหมได้อยู่นะเกือบไปครับ
แล้วมันไม่ควรใช้เวลานานด้วยนะฮะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีทีมมาทิมหรือเปล่าครับ
จริง
ต้องรีบไปครับ
ครับผมอ่ะ มันจอดเลยนะขอเก็บของสักนิดนึงเพราะมันมีน้ำมันด้วย
โอ้โหน้ำมัน2เลยตรงนี้ แล้วนี้มีเอาแล้วโทนี่เคล้มไปตรงนี้มาเจอกับไอจีเฟสแคนแล้วบินตอเลสยิงไอจีเล็กล้มไปเหมือนกันครับไอจียิงบินตอเลสล้ม2เอาแล้ว
เอาละครับเฟสแคนเสียวินตอเรสจากทางด้านโทนี่เคครับล้มคู่ครับ
โอ้แล้วโดนซ้ำออกเกมไปเลยฮะ
และ โอ้โห โดน RSG แบทแมนครับโทนี่เคโดนซ้ำออกเกมไป
โอ้ต้องดูฮะว่าเขาเลือกจะเล่นแบบไหนครับคือ โอ้เรียบร้อยอ้าว
โอ้โหแล้ววินตอเรสโดนแล้วอ้าวเฮ้ย
ต้องไปนะครับมารุนไฟครับกับกอไผ่เนี่ยอาจจะต้องรีบไปครับ
เกิดอะไรขึ้นนะระเบิดคือไม่ให้เขาได้คิวเหรอฮะ
น่าจะขว้างผิดครับแต่ว่านี่ครับมารุนไฟหลบแล้วครับหลบเข้าบ้านครับ ต้องไปครับ
ไม่แน่ใจเกิดอะไรขึ้น
พี่โจไปพี่โจไปหลบไปก่อน
โอ้โหไปหนีแล้วครับสภาพนี้กอไผ่สั่งหนีครับถอย
เร็ว แล้วเขาขับรถตามทั้งนั้นครับเอาแล้วมาเอามาโอ้ยแล้วมารุนไฟอยู่ในรถจะโดนยิงเกือบล่วงไหมยังไม่ล่วงฮะ
โอ้โห โอ้โหเกือบไปครับมารูนไฟครับ
โอ้โห หลวงพี่โจครับหลุดโอ้โห
โอ้โห
หลบไปได้ไงนี่ไง
โอ้โหปิ่มหลอดครับโชคยังดีอยู่นะ
อย่าชนต้นไม้นะครับผมชนต้นไม้นี่ อ้าวแล้วตรงนี้
เพื่อน
เพื่อน
ไม่ต้องตกใจนะมาเล่นหลุมนี้แทนครับจอดแล้วเติมยานิดนึงฮะ
ฮึบ โจ จอดก่อนนะเข้ามาที่ shooting range แล้วออเรนจ์ครับยิง DRS ไปแล้วซ้ำออกเกมไปเลยครับกอไผ่บอกกูลงนี่แล้ว
โอ้โห หนีลงถ้ำแล้ว
มาแล้ว
เอาเลยยังจะซ่าต่อครับถอยออกมายิงใครออเรนจ์เหรอฮะ
ตรงนี้ครับโอ้โห
โอ้โหกอไผ่ครับ ไม่ลงมาแอบเงียบๆด้วยนะยิงไล่ด้วยครับ
กอไผ่เนี่ยเอารถลงไปด้านล่างแล้วตรงนี้เริ่มกระชับพื้นที่แต่ตอนนี้เรายังไม่เห็นดีอินฟินิตี้นะ
BTR นี่ก็ได้เป็น1 kill แล้วนะเกมนี้ครับ
ครับ
เป็นฝีมือของซักซี่นั่นเองแล้วตรงนี้ครับฟรีสไตล์มาลีก69ไปยิงแบทแมนจาก RSG ครับ
เมื่อกี้ยิงเฟสแคนใช่ไหม
ต้องโดน
ฟรีสไตล์งั้นเลยครับ แล้วเนี่ย
เนี่ยเล็กโดนอีกแล้วครับโดยฝีมือของกูลิบอยครับน็อก
เล็ก เอาแล้วผมว่าเขาทิ่มทันทีนะฮะ
2 แล้วฮะ
อ้าวกูลี่บอยบอกเฮ้ยเอาไงแล้วเพื่อนไปแล้วโอ้โห
เอ้ย ฟรีสไตล์ทีมเขาไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว
ไม่กลัว
เห็นการเล่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนี้ซีวิลโดนน็อกไปจากทางด้านจอยมี
อุ้ยระเบิดอ้าวคว้างระเบิดผิดด้วยครับสมอบอยบอกเฮ้ยระเบิดตัวเองต้องกระโดดลงนะ
แล้วไอทีน็อกไปครับโดยทางด้านออเรนจ์ครับตรงนี้เร็กโดนน็อกไปคิมโดนน็อกไปเหมือนกันครับเหลือคนเดียวแล้วครับ IC Small Boy
แล้วสมอบอยเนี่ยคว้างระเบิดโดนตัวเองด้วยเมื่อกี้ดูพลังลดเหลือแค่นี้
โอ้โห เอาละครับโดนค้นหาแบบนี้
น่าจะหมดอะผมว่านะ
รอดยากครับ บอกเลยว่ายาก Small Boy แล้วไงเล็กโดนซ้ำออกเกมไปโดยกูลี่บอยครับ Small Boy วิ่งออกมาเล่นนอกบ้านยังไงต่อโดนยิงรับแบบนี้ไม่รอดครับออเรนจ์เข้ามาแจม
เนี่ย นี่ เป็นไงฮะ เป็นฟรีสไตล์ครับทำสุดนะได้มา4
อ๋อตกใจ นึกว่า
kill ครับ RSG เมื่อกี้มาชาร์จเฟสแคนครับเรียบร้อย
ออเรนจ์โถ
จบอันดับ 15ครับตรงนี้ DRS กับจอยมีเยลโล่ครับ โอ้แก๊งนี้เข้าวงลำบากครับรวมถึง LIT เนี่ยเข้าวงลำบากมาก
ครับผม
ทีมอันดับ3ตอนนี้นะครับ ต้อง
เนี่ยมีคะแนนขึ้นมาครับพี่โมดครับ LT 70 นะ
ได้ไป1 kill ไง
2E เป็นอัปเดตเรียลไทม์ให้ชมเลยโอ้โห
ใช่ครับแล้วนี่ครับโอ้ยสเปรย์ดีพีใส่จอยมีไม่ล่วง
โอ้โห ระยะนี้ เหมือนจะไม่โดนเลยนะครับโดนอยู่เจ็บหนักอยู่นะโจเซฟครับจอยมีแล้วไง ออนิก โดนยิงมา smoke ไว้แล้วเรียบร้อยครับโจเซฟน็อกไป
โอ้เป็น LIT หรือเปล่าแล้วนี่
โอ้เป็น LT มาแจมครับแล้วยังไงต่อครับลองโดน headshot โดยทางด้าน DKG แล้วจอยมีเรียบร้อยโจเซฟระเบิดคารถแตกไปแล้วนี้โอนิกโดนยิงน็อกเหมือนกัน
โอ้แล้ว LIT ครับเมื่อกี้ได้มาอีกหนึ่งเนาะครับแต่ DRS บอกยิงเพลินๆไม่ได้ต้องเข้าวงครับวงมันบีบมาแล้วครับ แล้ว XB ครับกำลังอยู่ตรงนั้นกำลังจะโดนระเบิด โดนหรือเปล่าครับมาเป็นนินจาแล้วนี่ครับ TJB ครับยิงกูลี่บอยไป โอ้ยดอกนี้ DRS
ดีมากครับ smoke เล่นตรงนี้ก่อนนะ อยู่
โอ้โหดูดิฮะ
ขอบวงนะยังเข้าไม่ได้ครับค่อยๆต้องค่อยๆ set smoke เล่นหาพื้นที่ครับ
ดูฮะแล้วเอาไอทีเหมือนจะทิ่มเข้ามาในวงแล้วครับTJB ครับปล่อยคูดี้บอยครับ
แห้งตายไปนะ
แห้งไปฮะ
นินจาครับปาระเบิดไล่ไปแล้วลักซี่ไปเก็บทางด้านเดมอนได้แล้วยังไงต่อมาลิกโดนน็อกไป
โอ้แล้วตรงนี้
DRSAJ โดนจอยมีน็อกไปเหมือนกัน
ด้านบนของวงเนี่ยโหเข้ายากมากๆครับ
จริงครับเนี่ยยิงกันเละแล้วตรงนี้ออเรนจ์ไปยิงได้หนึ่งคน
อ้าวแล้ว LIT ครับมาเจอกับ Infinity เอาหน่อย
เอาแล้วครับอินฟินโอ้โหเล่นยากนะ
แบบอีก2คนเข้าวงมาแล้วครับเอาแล้วเนี่ยมีล่าขับรถอ้อมมาครับก็ทันนี่ค้ำอยู่ด้านหลังแล้วมีเฟสแคนอยู่ด้วยโอ้โห
แล้วตรงนี้มาเฟียนินจาไปน็อกทางด้านจอยมีได้2คนเลยครับแล้วไง AJ แห้งตายไปแล้วโดนยิงมาครับยังไงครับ LT ยิงไล่อินฟินมาเฟียนินจาออกเกมไปโดยจอยมีเยลโล่ครับแล้วโอ้โหก็ตอนนี้โดนน็อกแล้วล่ะครับพี่โมดครับ
ก็ทันนี่เมื่อกี้โดนยิง ล่วงรถแล้วโดนซ้ำออกเกมไปแล้วฮะ
kill feed มันไล่มาดีเลยนะ
ใช่ครับแต่ว่า LIT เนี่ยก็เหลือแค่3คนนะครับแล้ว LIT คว้าระเบิดใส่
ครับ
The Infinity ครับอินดี้อินฟิน
โอ้โหดอกนี้โอ้ยโอ้ย
ไม่โดนนะไม่โดนนะครับลงมาชาร์จเหรอลงมาชาร์จเหรอคือตอนนี้อยู่ในวงทั้งคู่นะครับ LIT เนี่ยอยู่ high ground ครับ
เอาละครับอินฟินจังหวะนี้ต้องเล่นให้ดีครับแล้วไงจอยมีอีซี่ครับโดนน็อกไปก็ไผ่โดนน็อกครับพี่โมด
ครับ
โอ้โหแล้วจอยมีก็ออกเกมไปครับ
แต่ว่ากอไผ่เนี่ยเหมือนมีเปอร์เซ็นต์จะชุบกันได้อยู่ครับ
ครับผมตรงนี้ไทยแลนด์โดนน็อกโดยทางด้านแบมบูจากตงเจียเป่านะ
แล้วระเบิดลูกนี้
ชาซินครับ LT และยังไงนูซี่แหลมออกมาโดนยิงแต่ว่าขับรถหนีทันครับสวย
โอ้โหเกือบเหมือนกันครับตรงนี้เขาสเปรย์มั่วครับจอยเบียนโลครับจบอันดับ10ฮะ3 kill
ชาซินโอ้โหน่ากลัวมากครับจังหวะเข้ามาเล่นของชาซินค่อนข้างเนียบเลยทีเดียวครับพี่โมดครับ
เอาสิ อุ้ยแล้วเหมือนเขาเห็น
ปาไฟดักเลยนะอินฟินครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้
ขับมาแล้วโดนไฟคลอกเรียบร้อยสวยเป็นไฟของโลแกนนั่นเองครับสวยงามครับดอกนี้ครับโลแกน
ย เอาแล้วรู้ spot ตำแหน่งนะนูซี่เห็นแล้วครับนูซี่หลังหินเหรอหลังหิน
ครับผมเรื่องนี้ลักซี่ไปน็อกทางด้านไทยแลนด์ได้ครับแบมบูโดนน็อกคืนมาโดยทางด้านฟรีสไตล์เหมือนกันแล้วนูซี่โดนน็อกไป
วิ่งไปโดนนะโดน โอ้โห นูซี่
โอ้ยโดยซีวิลครับแล้วยังไงต่อเมล่าโดนน็อกเหมือนกันครับและโดนซ้ำออกเกมเลยจบอันดับ9ครับอินฟิน
โอ้โหอินฟินโอ้โห
โอ้โหน่าเสียดายครับ
โอ้โหเอาแล้วไม่เป็นไรครับมาเชียร์เฟสแข่งกันต่อครับเนี่ยครับ LIT ครับเก็บอินฟินไปแล้วน่าเสียดายครับ แล้วตรงนี้ TJB อยู่ในบ้านสวยๆแล้วมีออเรนจ์ด้วยครับอีเกิลเนี่ยยังเข้าวงไม่ได้นะ โอ้ LIT เนี่ยอาจจะแซงเฟสแคร์แล้วนะ
ครับ แต้ม kill เยอะนะเกมนี้ครับเฟสยัง0 kill อยู่ครับ
เนี่ยแล้วเฟสเหมือนยิงกับออเรนจ์อยู่ครับเฟสเนี่ยเอ้ยขออภัยครับเฟสเหมือนยิงกับอีเกิลอยู่ครับห้ามล้มนะ
ถูกต้องตรงนี้มาลิกครับออกเกมไปโดยทางด้าน BTR Liquid ครับตรงนี้ยังไง LT ล้มไป1ครับโดยฝีมือของแบมบู
แล้วมาดูครับเกมนี้หรือว่าบิกตอเลสเอเลี่ยนจะมา
ไม่แน่ครับแล้วยังไงเนี่ย
เนี่ยยิงฟรีครับโอ้โห
นี่
สวยๆเลยครับลิควิด
ได้ไปครับ1 kill และ2 kill ครับโฟกัสอีก1ครับ
DKG ครับโฟกัสโดนเพโซไปอุ้ยอีกหนึ่งคนว่ายังไงครับวิ่งเข้ามา
โอ้โห องเจียเป่าเกมนี้ก็เล่นได้ดีครับ ไงต่อฮะเซตสโมกซ้ายไปแล้ววิ่งถอยมาขึ้นรถครับ
อ้าว BTR โดน 2E คว้างระเบิดแล้ว BTR คว้างระเบิดใส่น้ำชินเหมือนกันครับ
ครับผมแรกนะแล้วช็อปเปอร์โดนระเบิดแตกโดยฝีมือลักซี่เหมือนกันครับ
เอาเหลือคนเดียวแล้วครับ Eagle Esport เอา BTR
ชาร์จเลยไหมฮะ
ต้องเอาแล้วครับตรงนี้
บอกลายเส้นนอนไปก่อนเพื่อน
โอ้โห แล้วเฟสแคน
กำลังจะโดนระเบิดนะตรงนี้ LET โดน headshot โดยทางด้านรองครับ
เข้าวงไม่ได้ TJB บอกมาดิครับบ้านนี้ผมจองแล้วระเบิดสวยๆไปโมโลตอฟ
ต้องไล่ LIT ให้จบเร็วๆนะ เมียนี่ก็น่ากลัวที่จะมาแซงเฟสแคลนครับ
โอ้ยเนี่ยเขาไปชุบกันได้ครับ
โอ้ลุ้นครับตรงนี้
โอ้แล้วไม่มีใครเข้าไปซ้ำอีเก้าอีสปอร์ตนะ
นั่นสิครับตรงนี้ลักซี่มาลูนไฟโอ้สวยงามและคน
หนามาลุนไฟไปยิงอะ
headshot ครับโดยฝีมือลักซี่แล้วซ้ำออกเกมเลย
แล้วซ้ำแดกเกอร์เอาแล้ว
เอาละ BTR มาจัดๆครับเกมนี้ครับแล้วตรงนี้ LIT จบแล้วครับอันดับ 7 ครับพี่โมดครับ
7 5 kill แล้วเฟสแคนมายิงให้ตายเลยมาลุนไฟ
ต้องตัดนะตัดอีเกิลนะ
เอ้ย มันไฟ
ได้ไหมฮะ BTR อยู่ด้านบนด้วยครับถ้าไปตัดเขาอาจจะจบเองโดยฝีมือของ BTR นะต้องระวังครับ
โอ้ซ้ายก็มีครับขวาก็มีครับ
โอ้โห เอาละครับเฟสแคนจังหวะเสี่ยงตายตรงนี้ยังไงครับโอ้โห kill feed เพิ่งขึ้นมาโถ
โอ้โหมีระเบิดสักลูกไหมโจ้
LIT นะ
โอ้แล้วนี่ครับ TJB ยิง DKG ไปตรงนี้ บิ๊กแกตอน
ครับตรงนี้กอไผ่ไปน็อกแบมบูได้แล้วซ้ำออกเกมเลยครับพี่โมดครับ
แล้วเอ้ย โจ้เห็นไหมโจ้
โอ้
เฮ้ยโจ้วิ่งแบบนี้ไม่ดีโจ้เลี่ยมหน้าผาไว้ก่อนโจ้เลี่ยมหน้าผาไว้ก่อน
โอ้โห ลุ้นเว้ยยังไงครับออลลี่โดน headshot ไปแล้วกอไผ่โดนน็อกโดยฝีมือของน่าจะเป็นลักซี่ครับ
โอ้โหแล้วโจ้เนี่ยไปทิ่มไม่ได้นะอ้าวแล้วไลเซ่ครับยิง 2E ครับแล้วซ้ำออกเกมเลย
ครับ 2E เหลือคนเดียวแล้วฮะตรงนี้ยังไงครับโอลลี่วิ่งเข้าบ้านมาให้ลองชุบก่อนนะแล้วก็ไผ่โดนซ้ำออกเกมโดยลิควิดครับ
โอ้เฟสแคร์จบอันดับโอ้โหได้มา 1 kill ฮะเป็นลิควิดครับแล้วบิ๊กแกตอนเลสเอเลียนดูฮะ11 kill แล้ว
จบอันดับ 6 เลยครับโอ้โห เรียบร้อยครับอีเกิลสปอร์ตจบอันดับ 5 ครับ
0 kill ครับเอาละตรงนี้นี่ออเลนจบอันดับ4ครับโอ้บิ๊กแกตอนเลสเอเลียนเกมนี้เอาจัด
มาจัดนะ 12 kill แล้วครับพี่โมดครับ
โอ้โห
แต่เท่ากับว่ายังไงตอนนี้เฟสแคนไม่โดนทางด้าน 2E แล้วก็ LET แซงแน่นอนนะแต่ต้องระวัง BTR ครับและตรงนี้ยังไงครับโอเชียนโดนน็อกไปโดนด้านมาฮั่นครับ ลักซี่ยิงกดตรงเจียเป่าอยู่
เอาละ
ยังไงฮะ4คนตรงนี้ครับโอกาสชนะเยอะมากๆครับ BTR มุมเล่นก็สวยและโอ้โห้
โอ ย
มาฮั่นยิงเอาจัดนะเทรดกันไปครับ
แล้วยังเหลืออีกหนึ่งคนนะนอนอยู่ด้วยนะฮะต้องระวังครับ DKG B Love เนี่ยใช่หรือเปล่าครับ
3 คนนะ BTR
โอ้ BTR ต้องไก่นะถึงจะกระโดดขึ้นมานะครับ
จริงครับแต่โอ้โหโดดขึ้นมาแรงด้วยนะเพราะว่า12 คิวแล้วครับ น่ากลัวอยู่เหมือนกัน
แล้วเมื่อกี้ BTR 50% ตอนนี้เปลี่ยนแล้วโอ้นี่ครับโอ้โห้โดนหลังยิงตรงนี้ล้มอีก2 คน
โอ ย โอ้โหสวยงามครับ DKG ดอกนี้
โอ้โห เหมือนมอบแชมป์ให้บิกตอนเลดเอเลี่ยนครับแล้วนี่ครับบอก
โอ้
อยากจะเอาอีกโอ้โหเราคว้างระเบิดได้ด้วย
ย แล้วไม่ใช่อะไรครับทีมจีนยิงกันเองครับ
โอ้โหเห็น
ดี ดาคุณเกมมิ่งกับตงเจียเป่าครับ
แล้วนี่ครับขึ้นทำแล้วครับแล้วยิงก่อนครับแล้วรอเพื่อนครับบอกเฮ้ยคนสุดท้ายแล้วเนี่ย
โอ้โหลักซี่บอกงานนี้หวานหมูครับเรียบร้อย BTR ชนะไปในเกมนี้ครับเอา500 US ดอลลาร์ติดมือไปแล้วครับ
โอ้โหแล้ว10 กว่าคิวนะ
โอ้โห
บิ๊กกตอนเลดเอเลี่ยนมาแล้วครับโอ้โห
มาแล้วปลดล็อกสักทีนะ
อันตรายอันตรายอันตราย
และอันตรายนะที่เราพูดไปก็คือบิกตอนเนี่ย มีโอกาสที่แบบพี่โมดบอกว่าอย่าให้มาเลยเนี่ยแล้วพอพูดปุ๊บมาเลย
อย่าให้มาวันนี้ ครับ
โอ้น่ากลัว